สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมก็ อาจจะพา พวกเรานะครับ มาเข้าสวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาดูนะครับว่าวันนี้เนี่ย ผมจะพาทุกท่านนะครับ มาดูวิธีการ ผสม น้ำกรด ลงในถ้วยน้ำยางนะครับ ที่เราได้กรีดไว้นะครับ ว่าจะมีวิธีการผสม กรดในถ้วยน้ำยางนั้นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวก็ มาดูกันเลยครับ อันนี้คือน้ำกรด ที่เราจะใช้ผสมนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็คือ ขวดน้ำนะครับ ที่เราจะเอากรดมาผสม อัตราส่วนในการผสมนั้นนะครับ ก็ จะอยู่ที่ อัตราส่วน 3 ต่อ 1นะครับ ก็คือน้ำเปล่า3ส่วน แล้วก็กรด1ส่วน ผสมให้เข้ากันในขวดนะครับ ผสมเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้ น้ำกรด1ขวดนะครับ นี่ก็พร้อมที่จะทำการผสมในถ้วย น้ำยางพารานะครับ แต่ละต้นได้เลยนะครับ สังเกตดูนะครับที่ฝาของ ขวดนะครับ เราจะเจาะรูไว้นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เพื่อที่จะ หยอดน้ำกรดลงถ้วยได้สะดวกนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการหยอดกันเลยนะครับ ครับ เดี๋ยวเราจะหยอดต้นนี้กันนะครับ ปริมาณที่ใช้ ในการหยอดนะครับ น้ำกรดก็ประมาณ1 ซีซีนะครับ หยอดลงไป นะครับ ครับ จากนั้นก็ใช้ไม้ คนนะครับ ให้น้ำกรดเนี่ยเข้ากับน้ำยางพารานะครับ นะครับคนให้เข้ากัน นะครับ ทิ้งไว้นะครับประมาณ 5 นาที นะครับ มันก็จะทำเกิดการแข็งตัวของ เนื้อยาง นะครับ อันนี้ก็ เป็นการเสร็จสิ้นการหยด กรด นะครับใน กับน้ำยางพารานะครับ ครับหลังจากที่ เราได้ทำการ หยดน้ำกรดลงไปแล้วนะครับ จนกระทั่งหมดทั้งสวนนี่นะครับ เรากลับมาดูนะครับว่า ไอ้ที่หยดน้ำกรดไว้เนี่ย มันจะทำให้เนื้อยางเนี่ยจับตัว กันเป็นก้อนขนาดไหนนะครับ ครับดูครับ จะเห็นว่ามีความ นุ่มแล้วนะครับ อันนี้ก็ สามารถที่จะเก็บไป จำหน่ายได้เลยนะครับ สุดยอดครับ ก็เสร็จสิ้นนะครับการที่จะ นำ ทุกท่านนะครับมาเยี่ยมชม วิธีการหยอดน้ำกรดใน สวนยางพารา นะครับ ในวันนี้นะครับ ก็ได้ทำการหยอด ไปจนหมดสวนแล้วนะครับ ซึ่งก็หลังจากหยอดเสร็จแล้วนะครับพรุ่งนี้ก็ จะทำการเก็บนะครับ เพื่อที่จะนำไปจำหน่ายนะครับ ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ ติดตามรับชมคลิปนี้นะครับ จนจบนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ